สวัสดีค่ะ มาดูว่า นางฟ้าประจำตัวคุณนะคะ กำลัง support อะไรคุณตอนนี้ นางฟ้าประจำตัวคุณ กำลัง support เรื่องอะไรให้คุณตอนนี้นะ เปิดสามใบแล้วกัน Dreaming นะคะ Believe in your dream นะคะ ความฝัน คุณมีความฝันนะคะ ทุกคนมีความฝัน แต่ช่วงเนี้ย เหมือนคุณแบบ manifest บางอย่างนะคะ คุณอยากให้สิ่งสิ่งนั้นเกิดขึ้นจริงนะคะ นี่คือสิ่งที่เขากำลัง support คุณอยู่ Go with the flow เขาบอกคุณเลยนะคะว่าให้ทุกอย่างนะคะ มันไปเป็นไปอย่างง่ายดาย Let things happen นะคะ คุณมีความฝันนะคะ Believe in your dream แล้วก็ปล่อยให้ มันเกิดขึ้นจริงค่ะ ฝันที่เป็นจริงนั่นเอง Let things happen หนึ่งใบสุดท้าย Memory เดี๋ยวนะ อีกหนึ่งสิ่งนะคะ มันเหมือน เราจงเก็บนะคะ เอาแต่ความทรงจำที่ดีของคนที่คุณรัก นะคะ เอาแหละมาดูว่าฝันของคุณมันคือสิ่งใดที่จะกลายเป็นจริง Amazing มากๆ ฝันจะกลายเป็นจริงเหรอ สิ่งที่นางฟ้า support คุณมันคือเรื่องอะไร เรื่องเงินค่ะคุณ ไม่ใช่แค่ความฝันละ ขอแค่อย่าท้อนะคะ เรื่องเงิน ว้าว เซอร์ไพรส์มาก เรื่องเงินแล้วก็ปล่อยทุกอย่างให้มันเป็นไปนะคะ อย่างที่เขาบอกมันจะกำลังจะเกิดขึ้นจริง คุณกำลังจะมีคนเข้ามาในชีวิตนะ อาจจะเป็นสายเปย์ก็ได้ ต่างชาติหรือคนมีอายุหรือคนที่มีแบบบุคลิกดีหน่อย อบอุ่นใจดี support ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายก็ตามนะคะ คนนี้บอกเลยว่าเป็น destiny ของคุณนะคะ เข้ามากับทุกอย่างมาเพื่อคุณเลย นี่แหละความฝันที่จะเป็นจริงนะคุณอาจจะฝันเห็นเขาก่อนก็ได้นะ <laughs> ก่อนที่จะเจอกัน ปล่อยให้ทุกอย่างนะคะ มัน flow เพราะว่าไม่มีใครนะคะที่จะต่อต้านเจ้า The Wheel of Fortune ได้ อืม ทุกอย่างถูกกำหนดถูกลิขิตไว้เรียบร้อยแล้ว สำหรับคนที่มีคู่อยู่นะคะ คุณก็อาจจะแบบ ฝันในเรื่องของ เฮ้ย ความสัมพันธ์นะมันมีอุปสรรคนะ โดยเฉพาะเรื่องเงินทุกสิ่งทุกอย่างอะไรเงี้ย แต่ทุกอย่างมันจะแบบค่อยๆแบบ คลี่คลายได้เองนะคะ อืม ขอสามใบสุดท้ายนะคะ เรารู้แล้วว่าเป็นเรื่องเงินกับความสัมพันธ์ สามใบสุดท้ายเขาอยากจะบอกอะไรคะ ว้าว คุณกำลังจะมีข่าวดี จะมีคนติดต่อมาหาคุณ หรือกำลังจะมีคนเข้ามาในชีวิตนั่นแหละ เอาตรงๆอ่ะ ความช่วยเหลือกำลังถูกส่งมา แล้วก็ความสัมพันธ์คุณจะดีขึ้นมากๆ รวมไปถึงคนโสดจะมีคนเข้ามาค่ะ โรแมนติกดูดีอ่ะ คนเนี้ย แต่ความช่วยเหลือกำลังจะมาค่ะ มาเร็วด้วย ความช่วยเหลือกำลังจะมา มาเร็วด้วย ว้าว เป็นสิ่งที่คุณรอคอย หลายคนนะคะ ก็ คุณต้องการแบบความสัมพันธ์ที่มั่นคง ฐานะที่มั่นคง คุณฝันนะคะ ว่าอยากเจอคนที่ใช่ในชีวิต อยากเจอแบบอะไรที่มันแบบเป็นไปได้ไม่ใช่แค่ความฝัน ไม่ว่าจะเป็นฐานะความเป็นอยู่ที่อยู่ที่อาศัย หรือแม้แต่คนในชีวิตค่ะ ปล่อยให้มันเกิดขึ้นนะคะ อย่า อย่ากลัวเกินไป อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดค่ะ อืม นี่คือสิ่งที่เขา support คุณอยู่นะคะ อืม เชื่อในความฝันของตัวเอง บางคนรู้สึกว่าเฮ้ยไม่เชื่อสักเท่าไหร่นะคะ เอาล่ะ ขอให้คุณโชคดีนะคะ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยจ้า